สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้เราจะเรียนกันเกี่ยวกับสูตรเลอจองนะ พิสูจน์การได้มาของสูตรเลอจอง แล้วก็นำประโยชน์ของสูตรเลอจองไปใช้งาน ENP เท่ากับจำนวนตัวประกอบจำนวนเฉพาะ P ใน n factorial 10 factorial แยกตัวประกอบได้เป็น2กำลัง8คูณ3กำลัง4คูณ5กำลัง2คูณ7ตัวประกอบเลข2มี8ตัวก็ e 12เท่ากับ8ตัวประกอบเลข3มี4ตัว e 13เท่ากับ4ตัวประกอบเลข5มี2ตัว e 15มี2ตัว ตัวประกอบเลข7มีตัวเดียวนะก็แปลว่า e ของ17มีค่าเท่ากับ1เดี๋ยวเราจะเรียนว่า ถ้า100 factorial นะตัวประกอบเลข2มีกี่ตัวนะโดยใช้สูตรเลอจอง ก็เรียนกันทั้งนะคำนวณแล้วก็ พิสูจน์สูตรเลอจองให้ดูด้วยนะมาดูต่อ การหาจำนวนของตัวประกอบจำนวนเฉพาะ2ใน10 factorial เราจะคำนวณกันแบบช้าๆก่อนนะเพื่อให้เห็นแนวคิดกรณีทั่วไป10 factorial นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 คูณกัน แยกกลุ่มเลขคู่กับกลุ่มเลขคี่นะ2 4 6 8 10 ความหมายคือทวีคูณของเลข2มีกี่ตัวอะไรบ้างดึงมาไว้ที่นี้ ดึง2กำลัง5ออกมาเพราะว่า นะ2 4 6 8 10มีตัวประกอบเลข2อยู่อย่างละตัว ดึงมาแล้วนะจริงๆแล้วมันยังมีในนี้อีกนะแต่ว่ายังไม่เอาออกมาหมด เพราะว่าเตรียมความพร้อมไว้กับสำหรับกรณีทั่วไป ต่อไปนะ5 factorial นะเราก็ดึงส่วนที่เป็นกลุ่มเลขคู่ กลุ่มเลขคี่2คูณ4เนี่ยดึงมาแค่2ตัวนะทั้งๆที่เห็นตรงนี้มีเลข2แต่ว่า ติดไว้ก่อนนะจะได้เห็นแนวคิดกรณีทั่วไป2 factorial นะก็แยกส่วนได้เป็น2คูณ1ขอเขียนเป็น2กำลัง1คูณ0 factorial คูณ1เพราะฉะนั้น10 factorial นะ2กำลัง5คูณ5 factorial คูณ1 3 5 7 9 5 factorial นะได้เป็น2กำลัง2 2 factorial 1 3 5อันนี้ก็1 3 5 7 9 2 factorial นะแยกได้เป็น2กำลัง1 0 factorial 1 factorial ความหมายที่จะให้เห็นแนวคิดกรณีทั่วไปก็คือ factorial เนี่ยมันจะเล็กลงจาก 10 เหลือ 5 เหลือ 2 เหลือ 0 factorial นะจะเล็กลงจนกระทั่งหายไป นะ กลุ่มของเลขคี่นะก็แปลว่า ในกลุ่มนี้ไม่มี 2 เป็นตัวประกอบแล้ว นะกำลังของเลข 2นำมารวมกันนะ เพราะในที่นี้ก็จะพบว่า 10 factorial สามารถเขียนได้เป็น 2กำลัง 8 กับ k k นี้เป็นเลขคี่ความหมายก็คือ k ไม่มีตัวประกอบของเลข 2 ปรากฏอยู่ เพราะฉะนั้น e ของ 10, 2 มีค่าเป็น 8 อันนี้คือวิธีคำนวณจัดรูปพิชคณิตนะ สังเกตดูนะว่า ตัว factorial เนี่ยมันจะเล็กลงนะ เล็กลงสังเกตได้มีสูตรทั่วไปเป็นอะไรเดี๋ยวเราจะไปดูพจน์ทั่วไปกันนะ ขอเพิ่มเติมอีกหนึ่งกรณีตัวอย่าง การหาจำนวนตัวประกอบจำนวนเฉพาะเลข 5 ที่ปรากฏใน 543 factorial นะขั้นที่ 1 ก็กระจายออกมาหมดเลย 1 2 3 4จนกระทั่งถึง 543 ทวีคูณของเลข 5 5 10 15 ถึง 540 ที่เหลือไม่มีตัวประกอบเลข 5 5 10 15 ถึง 540 มีทั้งหมด 108 ตัว ดึงเลข 5 ออกมาได้เป็น 5 ยกกำลัง 108 ในนี้มีเลข 5 อยู่ก็จริงแต่เรายังไม่ดึงออกมาเนี่ยเพราะต้องการให้เห็นพจน์ทั่วไปว่า ตัว factorial มันจะเล็กลงเห็นไหม5 4 3 factorial ลดขนาดลงเหลือ 108 factorial ละ ต่อไป 108 factorial เนี่ยก็จัดรูปแบบเดียวกันละ1 2 3 4 5 6 ถึง 108 ตัวประกอบเลข 5 ก็มี 5 10 15 ถึง 105 ที่เหลือไม่มีตัวประกอบเลข 5 ละ 5 1 ตัว 5 คูณ 2 5 คูณ 3 ดึงเลข 5 ออกมา 21 ตัว ในนี้จริงๆก็ยังมีเลข 5 อยู่แต่ยังไม่ดึงออกมาเพราะต้องการให้เห็นพจน์ทั่วไปเนี่ย วงเล็บนี้ไม่มีตัวประกอบเลข 5 ละ เอา 21 factorial มาคิดต่อ 1 2 3 ถึง 21นะ ดึงตัวที่เป็นทวีคูณของเลข 5 มี 4 ตัว ส่วนที่เหลือไม่มีตัวประกอบเลข 5 ละ ในนี้ก็มี 5 กำลัง 4 ที่เหลือก็4 factorial หมดแล้วตัวประกอบเลข 5 ไม่มีละ ข้อสังเกตอันที่ 1 factorial เนี่ยจะเล็กลง 5 4 3 เหลือ 108 เหลือ 21 เหลือ 4 แล้วก็หยุดได้เห็นไหม 543 factorial นะสามารถเขียนได้เป็น 5 ยกกำลัง 108 บวก 21 บวก 4 ก็มาจากตัวนี้เห็นไหมที่เราแยกตัวประกอบไว้ k ตัวนี้มาจากเนี่ยตัวเลขที่ไม่มีตัวประกอบของเลข 5 4 factorial นะ1 2 3 4 ถึง 21 1 2 3 4นะ6 7 108 อันนี้ก็ไม่มีตัวประกอบเลข 5 ก็อยู่ใน k เนี่ยพจน์นี้อีก 1 2 3 4 6 7 ถึง 543 ก็อยู่ใน k ตัวนี้นะก็แปลว่าเอากลุ่มที่ไม่มีตัวประกอบเลข 5 มารวมไว้ในตัว k เพราะฉะนั้นนะตัวประกอบเลข 5 ที่ปรากฏใน 543 factorial มีทั้งหมด 133 ตัว e ของ 543,5 มีค่าเท่ากับ 133เนี่ยเครื่องคิดเลขปัจจุบันเนี่ย GeoGebra Mathcad Prime Mathematica Wolfram Alpha สามารถแยกตัวประกอบได้ลองไปตรวจสอบดูนะอันนี้เช็คคำตอบแล้วก็ตัวประกอบเลข 5 มี 133 ตัว ฟังก์ชันพื้นนะฟังก์ชันหลังคา พื้นของ 4.1 คือ4นะจำนวนเต็มค่ามากสุดที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ x จำนวนเต็มค่ามากสุดที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ 4.5 ก็ 4 จำนวนเต็มค่าน้อยสุดที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ 4.9 ก็คือ 4 นี่ฟังก์ชันพื้น ฟังก์ชันหลังคาจำนวนเต็มค่าน้อยสุดที่มากกว่าหรือเท่ากับ 4.1 ก็ 5 จำนวนเต็มค่าน้อยสุดที่มากกว่าหรือเท่ากับ 4.5 ก็ 5 หลังคาของ 4.9 ก็ 5 อันนี้ก็เตรียมฟังก์ชันไว้อ้างใช้งานนะฟังก์ชันพื้นฟังก์ชันหลังคาการปัดเศษ สนใจก็ไปดูคลิปบันทึกแยกไว้ต่างหากว่าโปรแกรมสำเร็จรูปแต่ละโปรแกรมคำสั่ง floor คำสั่ง ceiling ใช้ยังไงเนี่ยแล้วก็มีคำสั่งอื่นๆเพิ่มเติมอีก ในการพิสูจน์นะสูตรเลอจองนะจำเป็นต้องใช้บทช่วยนี่นะอันนี้ก็ใช้แนวคิดแบบเขียนหนังสือเฉลยข้อสอบ IMO อ่ะนะบางครั้งเรามีเหตุผลที่ต้องอ้างใช้งานก็แยกเป็นบทช่วยนะพื้นของนะอันนี้ก็พื้นซ้อนพื้นนะ n ส่วน p กำลัง i หารด้วย p เท่ากับพื้นของ n หารด้วย p ยกกำลัง i บวก 1 พื้นซ้อนพื้นนะแต่ถ้าใช้สัญลักษณ์เนี่ย floor ของ floor ของ floor n ส่วน p กำลัง i ส่วน p เท่ากับ floor ของ n ส่วน p กำลัง i บวก 1 เดี๋ยวเราจะพิสูจน์บทช่วยนี้กันนะบทช่วยนี้ก็เอาไว้อ้างอิงในการพิสูจน์สูตรเลอจอง n นะเขียนในระบบเลขฐาน 10 n เขียนในระบบเลขฐาน 2 ในที่นี้ n เขียนในระบบเลขฐาน p มันก็เป็นนะพหุนามนะ c 0นะมีค่าในช่วง 1 0 1 2 3 ถึง p ลบ 1 c 1เนี่ยก็อยู่ในช่วง 0 1 2 3 ถึง p ลบ 1 อันนี้คือกติกาเขียนตัวเลขในระบบฐาน p n ส่วน p นะ c 0ส่วน p เป็นเลขเศษส่วนละที่เหลือเป็นจำนวนเต็มทั้งหมด ก็แปลว่าพื้นของ n ส่วน p มีค่าเท่านี้คือส่วนนี้ตัดทิ้งไปเลย ต่อไปนะพื้นของ n ส่วน p หารด้วย p c 1ส่วน p ก็เป็นเลขเศษส่วนที่เหลือเป็นจำนวนเต็มทั้งหมด พื้นของพื้นนะตัวนี้นะ ก็เลยมีค่าเท่ากับจำนวนเต็มส่วนที่เหลือนะ c 2บวก c 3 p n ส่วน p กำลัง2ตัวนี้บรรทัดนี้ก็ลอกมาจากหน้าเมื่อกี้นี่นะแต่นี้เรามาคิดใหม่อีกตัวหนึ่ง n ส่วน p กำลัง2เนี่ย พจน์นี้เป็นเลขเศษส่วนนะพจน์นี้เป็นเลขเศษส่วนละ c 2เนี่ย c 3 p c 4 p กำลัง2ตัวนี้ก็เป็นจำนวนเต็มละนะ เพราะพื้นของ n ส่วน p กำลัง2เนี่ย ส่วนนี้ตัดทิ้งไปเลยเหลือแต่ส่วนจำนวนเต็ม เพราะฉะนั้น พื้นซ้อนพื้นนะ ก็เลยเท่ากับพื้นของ n ส่วน p กำลัง2ถัดไปนะ อ้างว่าในทำนองเดียวกันนะ ไม่จัดรูปพิชคณิตให้ดูแล้วนะ พื้นซ้อนพื้นอีกครั้งหนึ่งนะก็กลายเป็นพื้นของ n ส่วน p กำลัง3พื้นซ้อนพื้นอีกครั้งหนึ่งก็กลายเป็นพื้นของ n ส่วน p กำลัง4แล้วก็กรณีทั่วไปนะ พื้นของ n ส่วน p กำลัง i หารด้วย p นะพื้นของตัวนี้อีกครั้งหนึ่งก็คือพื้นของ n ส่วน p ยกกำลัง i บวก1ต่อไปเราจะพิสูจน์เนี่ยสูตรเลอจองละ enp เท่ากับจำนวนตัวประกอบจำนวนเฉพาะ p ใน n factorial สูตรเลอจองคือนะ enp เท่ากับ พื้นของ n ส่วน p บวกกับพื้นของ n ส่วน p กำลัง2บวกพื้นของ n ส่วน p กำลัง3บวกพื้นของ n ส่วน p กำลัง4บวกไปเรื่อยๆเป็นอนุกรมอนันต์ ก็ใช้สัญลักษณ์ floor แล้วนะ เพราะฉะนั้น enp เท่ากับ sigma i ตั้งแต่ 1 ถึง infinite พื้นของ n ส่วน p ยกกำลัง i อันนี้คือสูตรเลอจองช่วยในการหาจำนวนตัวประกอบ p ใน n factorial ในคลิปนี้ก็จะพิสูจน์สูตรนี้กัน โดยใช้อุปนัยเชิงคณิตศาสตร์แบบแข็ง แบบแข็งคืออะไรก็ไปดูคลิปหมายเลข 26 ให้ p เป็นจำนวนเฉพาะ n เป็นจำนวนเต็มบวก pn คือข้อความก็คือสูตรเลอจองนี่แหละนะ1 factorial เท่ากับ p กำลัง0คูณ1นั้น floor ของตัวนี้ก็มีค่าเป็น0 e 1 p เท่ากับ0 p 1เป็นจริง นี่ก็เข้าสู่ขั้นตอนการพิสูจน์อุปนัยเชิงคณิตศาสตร์แบบแข็ง นะมีแบบแข็งแบบอ่อนแบบเดินหน้านิดถอยหลังหน่อยก็ไปดูใน playlist อุปนัยเชิงคณิตศาสตร์ได้ สมมุติ p1 p2 p3 ถึง pk เป็นจริง ทุกค่า k น้อยกว่า n ต่อไปก็เริ่มที่ n factorial นะเท่ากับดึงส่วนที่เป็นนะทวีคูณของ p ออกมา ที่เหลือทั้งหมดนี้ไม่มีตัวประกอบของ p ปรากฏละ ส่วนที่เป็นตัวประกอบของ p ก็ p คูณ1 p คูณ2 p คูณ3จนกระทั่งถึง p คูณกับนะพื้นของ n ส่วน p n factorial เท่ากับนะ p มีทั้งหมด floor n ส่วน p ตัวนะพอดึงตัวร่วมมาก็กลายเป็น p ยกกำลัง ที่เหลือก็กลายเป็น1คูณ2คูณ3ถึงพื้นของ n ส่วน p ก็คือ floor n ส่วน p factorial ส่วน k ตัวนี้ก็คือในวงเล็บนี้ทั้งหมดนะไม่มีตัวประกอบของ p ละ k ก็คือวงเล็บเนี้ยนะวงเล็บด้านหลังเนี่ย floor ของ n ส่วน p factorial ต้องน้อยกว่า n ที่เราสมมุติไว้นะโดยหลักอุปนัยเชิงคณิตศาสตร์แบบแข็งก็แปลว่าข้อความนี้ต้องเป็นจริงด้วย ข้อความนี้เป็นจริงก็แปลว่า floor ของนะ ตัวเนี้ยเนี่ย n factorial ของ floor ของ n ส่วน p factorial นะ floor ของ n ส่วน p factorial มีตัวประกอบของ p อยู่ทั้งหมดเท่ากับ นะตรงนี้อ้างสูตร Legendre formula นะว่าเราสมมุติว่าเป็นจริงไว้นี่นะก็แปลว่า จำนวนตัวประกอบของ p ใน floor n ส่วน p factorial มีค่าเท่ากับ floor ของเนี่ยนี่ floor ซ้อน floor ใช่ไหม floor ของ n ส่วน p หารด้วย pi i แต่1ถึง n เนี่ย เพราะฉะนั้นใน n factorial เนี่ยมีตัวประกอบของ p ส่วนที่ 1 ก็ตัวนี้ p ยกกำลังพื้นของ n ส่วน p ในตัวนี้ก็มีตัวประกอบของ p อยู่อีกเท่ากับ เท่านี้ตัวมาจากข้อสมมติของอุปนัยเชิงคณิตศาสตร์ พอ2ตัวนี้บวกกันก็กลายเป็น จำนวนตัวประกอบของ p ที่อยู่ใน n factorial ขั้นถัดไปเราก็จะจัดรูปพีชคณิตตัวนี้ต่อ บรรทัดนี้ก็ลอกมาจากหน้าเมื่อกี้นี่นะ บทช่วยนะ พื้นซ้อนพื้น floor ซ้อน floor ก็กลายเป็นพื้นของ n ส่วน p ยกกำลัง i บวก 1 อันนี้มาจากบทช่วย ในซิกมาตัวนี้เนี่ยนะมันจะเริ่มต้นที่ p กำลัง2เพราะว่า i มันเริ่มที่ 1 เห็นไหมมันจะเริ่มต้นด้วย floor ของ n ส่วน p กำลัง2แต่พอบวกทบเข้ามามันก็เลยเริ่มต้นที่ floor ของ n ส่วน p กำลัง1นะเพราะฉะนั้นตรงนี้มาจากการเลื่อนตัว subscript นะ ก็แปลว่า pn เป็นจริงละ โดยอุปนัยเชิงคณิตศาสตร์แบบแข็ง สูตรนี้เป็นจริงทุกค่า n ก็ถือว่า พิสูจน์สูตรเลอจอง ครบแล้ว ต่อไปใช้ประโยชน์ของสูตรเลอจองนะ สูตรเลอจองนะ ENP จำนวนตัวประกอบของ p ใน n factorial พื้น n ส่วน p บวกพื้น n ส่วน p กำลัง2บวกพื้น n ส่วน p กำลัง3บวกพื้นของ n ส่วน p กำลัง4พอ p เป็นเลข2เนี่ยตอนนี้ก็2 2กำลัง2 2กำลัง3 2กำลัง4 10ส่วน2เป็น5 10ส่วน4คือ2 10ส่วน8คือ1 10ส่วน16เป็น0รวมกันเป็น8 p เป็นเลข3บ้าง10ส่วน3คือ3 10ส่วน9คือ1 10ส่วน27เป็น0ตัวนี้ก็0บวกกันเป็น4 p เป็นเลข5นะ10ส่วน5พื้นเป็น2 10ส่วน25พื้นเป็น0พอตัวนี้0ปุ๊บที่เหลือ0หมดเลย p เป็น7นะ10ส่วน7เป็น1 10ส่วน19พื้นมันเป็น0ละ ทำให้ที่เหลือเป็น0หมดเลย งั้นตัวประกอบเลข2มี8ตัวเลข3มี4ตัวเลข5มี2ตัวเลข7มี1ตัว มันแยกตัวประกอบ10 factorial ได้เป็นแบบนี้นะมันถ้าไม่ใช้นะ GeoGebra ไม่ใช้ Mathcad ไม่ใช้ Wolfram Alpha เราก็สามารถ หาตัวประกอบเลข 2 3 5 7 ใน 10 factorial ได้โดยใช้สูตรเลอจอง คลิปหมายเลข 66 นะได้สอนแนวคิดแบบนี้นะสนใจก็ไปดูได้นะ เรียนรู้จากง่ายไปยากจนกระทั่งได้สูตรเลอจองแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยเขียนสูตรให้ดูนะไม่ได้พิสูจน์ละเอียดแบบ ที่เห็นในคลิปนี้ สูตรเลอจองนั้นน่ะมองดูว่าตัวนี้เป็น infinite นะ แต่คำนวณจริงไม่ใช่นะเป็นอนุกรมจำกัด นะสูตรนั้นมองเป็นอนุกรมอนันต์แต่คำนวณจริงเป็นอนุกรมจำกัด ด้วยเหตุผลดังนี้นะ คำนวณไปสักพักหนึ่งเนี่ย p กำลัง i มันจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะ n มันจะคงที่นะมันก็ใกล้ศูนย์ floor เลขที่ใกล้ศูนย์หรือน้อยกว่า1มันก็เป็นศูนย์นะปลายหางจะเป็นศูนย์แน่นอน แล้วเราควรจะหยุดที่เทอมที่ 1 2 3 4 หรือเทอมที่ 10 ดี เราจะค้นหาต่อ นะ เพราะมั่นใจแล้วนะว่าตัวนี้เป็นอนุกรมจำกัดมันต้องหยุดที่เทอมใดเทอมหนึ่งหางที่เหลือเป็นศูนย์แน่ เราจะมาหากันว่านะ เทอมไหนที่ เป็นศูนย์เทอมไหนที่ตัดทิ้งไปได้เลยนะ ให้ t นะเป็นจำนวนเต็มบวก ที่ทำให้ พื้นของ n ส่วน p กำลัง t เป็นศูนย์เนี่ยจะหาตัว t ตัวเนี้ย พอหลังจาก เทอมนี้เป็นต้นไป p กำลัง n ส่วน p กำลัง t บวก1 n ส่วน p กำลัง t บวก2เป็น0ปัดทิ้งได้ floor เป็น0ก็แปลว่าเลขตัวนี้ต้องอยู่ระหว่าง0กับ1 p กำลัง t เป็นเลขบวกคูณตลอดอสมการไม่เปลี่ยน สนใจกรณี n มากกว่าหรือเท่ากับ2แล้วนะ ล็อก ฐาน 10 หรือล็อกฐาน e ก็ได้นะตรงนี้ถ้าสัญลักษณ์ลายมือก็ล็อกฐาน 10นะแต่เป็นเครื่องคิดเลขก็ดูให้ดีว่า log ของเครื่องคิดเลขบางยี่ห้อมันเป็นล็อกฐาน e แต่ถูกทั้งคู่นะ ใช้ได้ทั้งคู่นะ t มาอยู่หน้าล็อกละ ล็อก p เนี่ยเป็นเลขบวกเพราะจำนวนเฉพาะมันมากกว่าหรือเท่ากับ2หารตลอดอสมการไม่เปลี่ยนนะ เลือก k เป็นหลังคาของ ล็อก n ส่วนล็อก p นะ เลือกได้เลยนะจะใช้เป็นล็อกฐาน 10 หรือล็อกฐาน e ก็ถูกนะใช้ได้ เลือก k และเป็นหลังคาของล็อก n หารด้วยล็อก p ต่อไปเราจะยืนยันว่าพจน์ท้ายๆของสูตรเลอจองเป็นศูนย์นะก็มาดูเงื่อนไขนี้นะเงื่อนไขนี้มาจากหน้าเมื่อกี้นี่นะ ล็อก n ส่วนล็อก p อยู่ระหว่าง0กับ t ให้ k เป็นหลังคาของล็อก n ส่วนล็อก p ให้ i มากกว่า k แทนค่า k ละนะเพราะฉะนั้นนะ ล็อก n ส่วนล็อก p ต้องน้อยกว่า i ล็อก p เป็นเลขบวกคูณตลอด i เข้ามาเข้ากลายเป็นล็อก p กำลัง i ละ จะล็อกฐาน 10 หรือล็อกฐาน e ก็ถูกทั้งคู่นะกลายเป็น n น้อยกว่า p ยกกำลัง i p กำลัง i เป็นเลขบวก หารตลอดอสมการไม่เปลี่ยน n ส่วน p กำลัง i อยู่ระหว่าง0กับ1พื้นของมันก็ต้องเป็น0 ก็แปลว่าพจน์ท้ายๆนะ i ตั้งแต่ k บวก1 k บวก2 k บวก3นั่นน่ะ พื้นของ n ส่วน p กำลัง i มีค่าเป็น0มันเดิมเป็นอนุกรมอนันต์ แต่พบว่าพจน์ท้ายๆเป็น0มันคิดเลขแค่ i ตั้งแต่1ถึง k พอละ นะจำนวนตัวประกอบของ p ใน n factorial มีค่าเท่านี้นะคิดแค่ i 1ถึง k พอ k มีค่าเท่าไหร่ก็ log n ส่วน log p เพราะฉะนั้นสูตรเลอจองนะ ครั้งแรกเป็นผลบวกอนุกรมอนันต์ แต่คำนวณจริงนะหยุดแค่ หลังคาของ log n ส่วน log p เพียงพอแล้ว อันนี้ก็สูตรคำนวณแล้วนะ พื้นของ n ส่วน p กำลัง i i ตั้งแต่1ถึง k นะเครื่องคิดเลขนะบางเครื่องนะฟังก์ชันหลังคาอาจจะใช้ ceil เครื่องคิดเลขบางยี่ห้ออาจจะใช้ ceiling คำเต็ม ไปดูคลิปได้นะบันทึกคลิปให้ดูนะซอฟต์แวร์โปรแกรมต่างๆ Mathcad Mathematica MATLAB ภาษา Python นะ คำสั่ง ceiling ใช้อะไรบันทึกคลิปไว้ให้ดูแล้ว n 10 p 2แทนค่าเข้าไปในสูตรนี้ได้ 8 n 10 p 3แทนค่าเข้าไปในสูตรนี้ได้ 4 n 10 p 5แทนค่าในสูตรได้ 2 คำนวณแล้วก็ตรงกับที่เราแยก factor ไว้ตั้งแต่หน้าแรกในคลิปนี้นะ แต่ตอนนี้คำนวณโดยใช้สูตรเลอจอง จำนวนตัวประกอบนะ จำนวนเฉพาะ 2 3 5 7นะใน100 factorial ก็ใช้สูตรเลอจองอีกครั้งหนึ่ง n เป็น100 p เป็น2 2 มี 97 ตัว100 factorial มี 3 เป็นตัวประกอบ 48 ตัว100 factorial มี 5 เป็นตัวประกอบ 24 ตัว อันนี้คำนวณมาจากสูตรเลอจองอันนี้ ตรวจสอบได้เลยนะ จะใช้ GeoGebra Mathematica MATLAB เนี่ยพิมพ์สูตรเลอจองและคำนวณได้เลยเนี่ย หรือจะตรวจสอบโดยใช้เครื่องคิดเลขก็ได้นะ Wolfram Alpha ก็พิมพ์ดูได้ GeoGebra ก็พิมพ์ออกมาได้100 factorial แยก factor ได้เป็นเห็นไหม มีเลข 2 97 ตัว มีเลข 3 48 ตัว มีเลข 5 24 ตัว แล้วก็ตัวประกอบตัวสุดท้ายใน100 factorial คือ 97 คลิปต่อไปนะ เราจะเรียนรู้การเขียนโปรแกรมจากปัญหาคณิตศาสตร์ ก็จะเอาผลของสูตรเลอจองเนี่ยนะ เป็นเนื้อหาหลักในการเขียนโปรแกรม สนใจก็ติดตามคลิปต่อไปนะว่าสูตรเลอจองนะ เมื่อคำนวณโดยใช้ Maxima R Mathcad Mathematica C MATLAB หรือ Python จะเขียนโปรแกรมกันอย่างไร สำหรับคลิปนี้ก็เอาแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ